ขึ้นชื่อว่าอุบัติเหตุย่อมไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ และจะแย่ไปกว่านั้นถ้าเกิดใครบางคนได้รับบาดเจ็บด้วย แล้วคุณรู้ไหมครับว่าสิ่งที่คุณทำหลังจากเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันมีความสำคัญมาก เพราะมันจะมีผลตามมาทั้งในแง่ของคดี และการเจรจาจ่ายค่าสินไหมทดแทนที่เกิดขึ้นภายในอนาคต แล้วเราควรจะทำอย่างไร ถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วมีคนเจ็บ วันนี้เราจะคุยกันในประเด็นนี้ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับผมบัณฑิตและ K.Strong YouTube อยู่เคียงข้างคุณทุกการประกันภัยครับ วันนี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ กรณีที่มีคนเจ็บ ซึ่งหมายความว่ามันจะเป็นเรื่องของคดีอาญา และจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็จะมีกระบวนการหลังจากนั้นอีกมากมายเลย มันแตกต่างจากการชนกรณีแค่รถชนรถธรรมดานะครับ ซึ่งเป็นแค่เรื่องของการชดใช้ค่าสินไหมธรรมดาเท่านั้นเอง จริงๆในเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยแล้วมีคนเจ็บเนี่ยคงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นครับ เพราะหมายความว่า ขั้นตอนในการที่จะทำให้เรื่องนี้จบลงเนี่ยมันใช้ระยะเวลา ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับอาการของการเจ็บป่วย ของคนที่ได้รับบาดเจ็บนั้นด้วย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องขั้นตอนในการปฏิบัตินะครับ ว่าหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุแล้วมีคนเจ็บเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรบ้างเป็นขั้นเป็นตอน เพื่อจะทำให้มันจบได้โดยดีที่สุดนะครับแล้วก็จบได้โดยเร็วที่สุดนะฮะเดี๋ยวเราจะว่ากันในวันนี้นะครับ ข้อแรกเลยนะครับคือให้ตั้งสติครับและห้ามเคลื่อนย้ายรถนะครับ ให้รถหยุดอยู่ในสภาพเดิมที่เกิดการชนนะฮะเพราะอันนี้คือจะเป็นหลักฐานในเรื่องของช่องทางการเดินรถว่าใครถูกหรือใครผิดนะครับ หลังจากนั้นข้อที่2นะครับให้เปิดสัญญาณไฟจราจรของเรา เพื่อทำให้รถคันหลังเนี่ยรู้ว่ามีการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ถ้าลงมาจากรถสามารถจะตั้งสิ่งกีดขวางได้ให้ตั้งนะครับ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่จะทับซ้อนอีกครั้งหนึ่งจากรถคันหลังที่ไม่ทราบนะครับ ส่วนข้อที่3ครับก็คือให้เราดูคนเจ็บว่ามีอาการเจ็บมากหรือน้อยเพียงไรนะครับ ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยเราต้องปล่อยให้ทางคนเจ็บเนี่ยอยู่กับที่ในสภาพที่นิ่งไว้ก่อนนะฮะ เพราะการขยับเขยื้อนเนี่ยอาจมีผลตามมาต่อการรักษาพยาบาลหรืออาการที่เจ็บมากขึ้นนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือเราดูในเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองว่าคนเจ็บเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่มีความปลอดภัยนะฮะ4นะครับคือหลังจากนั้นเนี่ยให้เราแจ้งหน่วยกู้ภัยนะครับหรือว่าโรงพยาบาลนะครับ เพื่อให้มารับคนเจ็บไปทำการรักษานะครับ ในส่วนตัวเราเนี่ยเราก็โทรแจ้งบริษัทประกันภัยเพื่อส่งพนักงานเคลมมานะครับ 5 เป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างมีความสำคัญนะครับ คือการถ่ายรูปเป็นหลักฐานนะครับ เราจำเป็นจะต้องถ่ายนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลตามมาในเรื่องของคดีนะครับ การถ่ายรูปไว้เนี่ยมันจะทำให้เวลาการคุยเรื่องของคดีในภายหลังเนี่ยมันจะมีหลักฐานที่มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ ถามว่าต้องถ่ายอะไรบ้าง ก็ถ่ายในเรื่องของตัวช่องทางการเดินรถของรถทั้งสองคันนะครับ ถ่ายในเรื่องของตัว ความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งตัวรถเราแล้วก็ในส่วนของตัวรถคู่กรณีนะฮะ แล้วก็ถ่ายเห็นตำแหน่งที่คู่กรณีอยู่บนท้องถนนว่าอยู่ตำแหน่งตรงจุดไหน นะครับภาพถ่ายทั้งหมดเนี่ยเราเก็บไว้ก่อนนะฮะในภายหลังจะใช้หรือไม่ใช้อีกเรื่องนึงแต่การที่มีเก็บไว้ก่อนเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองนะครับส่วน 6 ก็คือเรารอส่งในส่วนของคนเจ็บไปโรงพยาบาลนะครับอาจจะขึ้นรถโรงพยาบาลโดยตรงหรือขึ้นรถหน่วยกู้ภัย ข้อมูลที่เราควรจะต้องรู้นะครับและมีความสำคัญก็คือในเรื่องของชื่อนามสกุลของคนเจ็บเบอร์โทรศัพท์ของคนเจ็บนะครับถ้าคนเจ็บยังสามารถสื่อสารได้นะครับแต่ถ้าไม่สามารถสื่อสารได้เนี่ยก็อย่างน้อยต้องรู้คือโรงพยาบาลนะครับที่กู้ภัยหรือรถโรงพยาบาลมารับเพื่อพาคนเจ็บไปรักษานะครับอย่างน้อยเรายังอ้างอิงของสถานที่เกิดเหตุกับทางโรงพยาบาลนั้นเพื่อหาชื่อคนเจ็บได้ภายหลังนะครับ และเนื่องจากอุบัติเหตุที่มีคนเจ็บเนี่ยถือเป็นคดีอาญานะครับดังนั้นข้อที่ 7 ก็คือเราต้องเดินทางไปยังสถานีตำรวจนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆครั้งเวลาเกิดเหตุเนี่ยร้อยเวรก็จะมาที่เกิดเหตุอยู่แล้วนะครับแล้วเราเนี่ยก็ต้องตามไปที่สถานีตำรวจเพื่อไปลงบันทึกประจำวันเบื้องต้นนะครับในการเกิดเหตุครั้งแรกเนี่ยถ้าผู้บาดเจ็บน้อยเนี่ยผู้บาดเจ็บก็จะรักษาตัวหรือว่าปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่โรงพยาบาลแล้วมาคุยกันที่สน.เลยแต่ในกรณีที่ผู้บาดเจ็บค่อนข้างจะมากนะครับเราต้องทำการพักรักษาตัวแบบค้างคืนที่โรงพยาบาลเนี่ยตำรวจหรือร้อยเวรเนี่ยจะให้เราลงบันทึกประจำวันเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับว่ารถทะเบียนอะไรชนกับรถทะเบียนอะไรแล้วก็ผู้ขับขี่ แต่ละคันเนี่ยชื่ออะไรนะครับข้อมูลตรงนี้ที่เราต้องมีนะครับหลังจากลงบันทึกประจำวันเสร็จก็คือเราต้องทราบว่าร้อยเวรที่ดูแลเรื่องของเราเนี่ยคือท่านตำแหน่งอะไรนะครับและท่านชื่ออะไรพร้อมกับขอเบอร์โทรศัพท์ท่านไว้เพื่อจะได้สะดวกในการติดต่อในภายหลังนะครับ ข้อที่8นะครับก็คือหาโอกาสที่ไปเยี่ยมคนเจ็บครับในเรื่องคดีเนี่ยเรายังไม่ต้องสนใจว่าเราจะเป็นฝ่ายผิดหรือฝ่ายถูกนะครับแต่เราถือโอกาสไปเยี่ยมคนเจ็บนั้นไปแสดงให้คนเจ็บเห็นว่าเนี่ยเราเนี่ยไม่ได้ทอดทิ้งเขานะฮะเรายังมีความห่วงใยเขาตรงจุดนั้นแต่ในการไปเยี่ยมเนี่ยก็ หลีกเลี่ยงการคุยเรื่องคดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นกับคนเจ็บหรือจะเป็นของญาติเองนะครับให้เราบอกไปว่าในเรื่องของคดีเนี่ยยังไม่ทราบให้เป็นหน้าที่ของประกันภัยแล้วขออนุญาตไปคุยที่สน.เพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยช่วยให้คำแนะนำนะครับเราถือว่าเราไปเยี่ยมเพื่อแสดงน้ำใจเฉยๆนะครับตรงจุดนี้เนี่ยจะทำให้เวลาที่มีการไปคุยกันภายหลังเนี่ย บรรยากาศทุกอย่างมันจะค่อนข้างดีกว่าการที่เราไม่ไปเยี่ยมเลยนะครับและหลังจากที่คนเจ็บเนี่ยพักรักษาตัวดีขึ้นนะครับพร้อมที่จะออกจากโรงพยาบาลเนี่ยก็จะไปในส่วนของข้อที่9ครับผมก็คือจะมีการไปเจรจาคุยกันที่สถานีตำรวจนะครับณตรงจุดนี้ทุกครั้งที่มีการเจรจาเนี่ยให้เราแจ้งบริษัทประกันภัยด้วยครับเขาจะได้ส่งพนักงานเคลมมาเพื่อช่วยในการเจรจาพูดคุยกับเรานะครับไม่ว่าการเจรจาจะมีกี่ครั้งก็แล้วแต่1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งทุกครั้งให้แจ้งบริษัทประกันภัยนะครับและในเรื่องของการเจรจาเนี่ยก็คือโดยเบื้องต้นเนี่ยอยากจะให้อิงในเรื่องของข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับอยู่บนพื้นฐานข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในเรื่องของความถูกต้องนะครับในเรื่องของตอนนี้ฝ่ายผิดฝ่ายถูกเป็นใครเนี่ยเราใช้หลักฐานมาว่ากันนะครับใช้เรื่องความถูกต้องมาว่ากันนะฮะแล้วก็เอาเหตุผลเป็นหลักนะครับตรงจุดนั้นแต่ก็อย่าละทิ้งในเรื่องของเขาเรียกว่า มนุษยธรรมนะครับก็คืออะไรสมมุติถ้าเราเป็นฝ่ายที่เป็นฝ่ายถูกแล้วอะไรที่พอจะช่วยเหลือได้ก็จะมีการช่วยเหลือบ้างแล้วก็พยายามทำบรรยากาศในการเจรจาให้มันค่อนข้างดีที่สุดนะครับในส่วนเราเนี่ยถ้าเราเป็นฝ่ายผิดเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือเราพยายาม ออกความเห็นหรือพูดให้น้อยสุดนะครับอาจจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของบริษัทประกันภัยหรือพนักงานเคลมในการเจรจาให้เรานะครับในเรื่องค่าสินไหมเนี่ยก็ปล่อยให้บริษัทประกันภัยเป็นคนตกลงไปก่อนจะมากจะน้อยเขาจะมีวิธีหรือขั้นตอนในการคุยของเขานะครับและขาดเหลืออย่างไรในส่วนเราจะเพิ่มทีหลังค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะครับโดยในหลักของเรื่องการเจรจาค่าสินไหมนะฮะบริษัทประกันภัยก็จะมีหลักวิธีคิดที่เป็นพื้นฐานนะครับก็คือจะดูว่าในส่วนของแพทย์เนี่ยให้ทางคนเจ็บรักษาตัวกี่วันนะครับแล้วในส่วนของคนเจ็บเองเนี่ยมีรายได้ต่อวันหรือรายได้รายเดือนเท่าไหร่นะครับจำนวนวันในการพักแล้วก็รายได้เนี่ยจะเป็นพื้นฐานในการที่จะมาคิดค่าสินไหมนะครับดังนั้นสิ่งสำคัญเลยในการเจรจาเรื่องค่าสินไหมเนี่ยนะครับให้คนเจ็บให้แพทย์1ก็คือออกใบรับรองแพทย์มา2ก็คือในส่วนของตัวใบรับรองเงินเดือนหรือหลักฐานอะไรก็แล้วแต่ที่จะบ่งได้ว่าคนเจ็บเนี่ยมีอาชีพอะไรและมีรายได้เท่าไหร่นะครับมันจะทำให้การเจรจาเนี่ยเป็นไปได้ด้วยความรวดเร็วแล้วก็มีความง่ายขึ้นนะครับขั้นตอนในการเจรจาเนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่มีความยุ่งยากและใช้ระยะเวลายาวนานที่สุดนะครับ ถ้าจะนัดกี่ครั้งเราก็คงต้องไปตามนั้นนะครับอาจจะต้องใช้ความอดทนแล้วก็ใช้ความประนีประนอมให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ทำบรรยากาศในการเจรจาทุกครั้งให้ดีนะครับท้ายที่สุดเนี่ยเมื่อตกลงกันได้เนี่ยบริษัทประกันภัยก็จะทำการจ่ายค่าสินไหมทั้งในเรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับการบาดเจ็บตรงจุดนั้นหรือว่าในเรื่องของตัวค่าชดเชยรายได้ที่เขาขาดหายไปนะฮะอันนี้ก็จะว่ากันในเรื่องขั้นตอนเจรจานะครับนี่ก็คือภาพรวมของขั้นตอนในการปฏิบัติถ้ามีการเกิดอุบัติเหตุแล้วมีคนเจ็บนะครับว่าเราควรจะทำอย่างไรบ้าง 1 2 3 4 ถ้าเราทำได้ตามขั้นตอนตามนี้หรือเราพอจะรู้ไกด์ไลน์ไว้ก่อนนะครับแล้วเราทำตามเนี่ยมันจะทำให้การเจรจาหรือว่าผลที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะไม่ยืดเยื้อมากนักหรือจะไม่รุนแรงมากนักหรือไม่บานปลายมากนักนะครับมันจะสามารถคุยได้อยู่ในกรอบนะครับหวังว่าในคลิปวันนี้ก็พอจะมีความรู้ให้กับท่านผู้ฟังมากนะครับสำหรับคราวหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรเนี่ยก็มาติดตาม K.Strong YouTube กันแล้วถ้าติดปัญหาอยากจะได้รับคำปรึกษาหรืออยากได้คำแนะนำทั้งในเรื่องของผลิตภัณฑ์ประกันภัยหรือเรื่องการเคลมสามารถติดต่อเรามาได้นะครับจาก LINE ID ของ K.Strong ก็คือ @k.strong นะครับสำหรับครั้งหน้าจะเป็นเนื้อหาอะไร มาฟังกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ